สวัสดีค่ะทุกคนคะสวัสดีตอนหกโมงเย็นนะคะ วันนี้วันพฤหัสที่สองตุลานะคะ ทุกคนช่วงนี้ครูตั๊กไม่ค่อยได้ทำคลิปยาวต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีวันนี้ครูตั๊ก ติวสอบเป็นวันสุดท้ายแล้วจะปิดคลาสแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็จะได้ปิดเทอมนะคะ ทุกคน ตอนนี้พี่กล้าหาญกับน้องดวงดีรอกินข้าวเย็นนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กจะพาเดินดูสมาชิกก่อนกินข้าวกันนะคะว่าใครมาเร็วมาช้าบ้างเอ่ย วันนี้ลำดับแรกต้องเป็นดวงดีเลยค่ะ เพราะดวงดีอยู่ติดบ้านตลอดนะคะ แล้วก็พี่กล้ามาลำดับที่สอง กล้าครับ เก่งจังเลยลูกโหหน้ามอมมากเลย ก็ไม่หล่อเลยครับ <laughs> นี่นะคะ ชามพร้อมแล้วนะคะ ทุกคนอาหารพร้อมแล้วอาหารอยู่ในห้องเรียนนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศตอนหกโมงเย็นกันนะคะ ทุกคน อ่า น้องดื้อ เอ้ยไม่ใช่โกโก้ค่ะ โกโก้กับแม่ขาวนะคะ ทุกคนมาคอยแล้วนะคะ นี่พี่ก้าวอยู่ตรงนี้นะคะ ใต้ขาคุณครูตั๊กนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลงไปดูกันนะคะ ดวงดี ดวงดีคนเก่งของแม่ตั๊ก ครึ้มนะคะ ทุกคน เดี๋ยวฝน น่าจะตกอีกคืนนี้นะคะ แม่ขาว ขาว ครูตั๊กขอบคุณทุกๆคนนะคะ มี เอฟ ซี หลายคนที่โอนเงินมาช่วยค่าทำหมันแม่ขาว นมสด อ่า ชาเย็น ช่วง ช่วง ช่วงเมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้วนะคะ หลายคนโอนเงินมาช่วยครูตั๊กต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่ร่วมทำบุญกับคุณครูตั๊กนะคะ ส่วนน้องดวงดีจะได้ทำหมันก็จะประมาณเดือนธันวาคมนะคะ เพราะว่าดวงดีจะมีอายุครบแปดเดือนนะคะ คุณหมอปอยบอกไว้นะคะ เออนี่ดวงดีกับแม่ขาวนะคะ ทุกคน เอ้ย ระวังรถนะลูก เดี๋ยวรถยนต์เลี้ยวเข้ามาแล้วดวงดีสีกลืนกับถนนนะ เขาไม่ค่อยเห็นน้องนะลูก หลบรถนะ ดวงดีหลบรถลูก ดวงดี เนี่ยรถมา ดวงดีลุกขึ้นหลบรถ รถมาแล้วดวงดี หลบรถ ดวงดี อืม ดวงดีลุกขึ้นครับ ดวงดีครับ ลุกขึ้นลูก อันตราย เดี๋ยวดูดวงดีก่อนนะคะ ทุกคน ตีเปียะก่อน ตีเปียะก่อนบอกให้ลุก ตีเปียะ นี่ ลุกขึ้น รถจะชน ตีเปียะหนึ่งครั้งเลยนะคะ ทุกคน <laughs> ความสุขของดวงดีนะคะ ทุกคน ตอนนี้น้องดวงดีจำถนนหนทางได้หมดแล้ว ได้จำได้หมดตั้งแต่สองสัปดาห์แรกแล้วนะคะ ตอนนี้ดวงดีก็มาอยู่กับคุณครูตั๊กเดี๋ยวนะคะ สิบเจ็ดกรกฎาคม สิงหากันยาสองเดือนครึ่งพอดีนะคะ ทุกคนดวงดีอยู่ที่ห้องเรียนเป็นเวลาสองเดือนกับอีกสองสัปดาห์นะคะ ทุกคน ไหนเมื่อกี้เห็นโกโก้อยู่ นมสดชาเย็นเป๊ปซี่ <laughs> ไม่เห็นเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ไม่มีอ๋อมีโกโก้ค่ะ ทุกคนโกโก้ไปเรียกพี่เป๊ปซี่ น้องนมสดกับพี่ชาเย็นมาค่ะ ไป ไปเรียกพี่กับน้องมาให้ครบ แม่ตั๊กจะเทข้าวนะคะ ไม่เห็นเลยค่ะไหนโกโก้อ๋อโกโก้นมสดชาเย็นเป๊ปซี่ไม่เห็นค่ะทุกคน <laughs> เงียบเลย เงียบเลยอ่ะเดี๋ยวแม่ไปดูโค้กกับสไปซ์กับแม่ดำเล็กก่อนดวงดีชอบวิ่งตามไปห้องเบอร์ห้านะคะทุกคน นะคะ ดวงดีอย่าไปนั่งกลางถนนนะลูกโค้กแฟนต้าสไปซ์ เงียบกริบเดี๋ยวเราไปดูห้องห้ากันนะคะทุกคน ดวงดีหลบรถนะหลบรถนะคะไปไปดวงดีไปหาพี่โค้กพี่ไปปะลูกปะ พี่โค้กเริ่มเป็นมิตรกับดวงดีมากขึ้นนะคะทุกคนเดี๋ยวครูตั๊กขอตัดภาพเข้าห้องห้าเลยนะคะ นี่ค่ะ ดวงดี วิ่งตามคุณครูตั๊กมานำหน้าตลอดนะคะรู้ว่าครูตั๊กจะมาหาพี่โค้กพี่สไปซ์แล้วก็คุณแม่ดำเล็กสไปซ์ชอบตีดวงดีนะคะสไปซ์ไม่ชอบดวงดีเลยนะคะ น้องโค้กกำลังรักน้องนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูห้องห้ากันมืดตื้อๆเลยเดี๋ยวเปิด ไฟแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะตอนนี้ครูตั๊กเข้ามาในห้องของน้องโค้กน้องสไปซ์แล้วไม่มีโค้กกับสไปซ์เลยนะคะน่าจะไปเล่นอยู่บ้านข้างๆเดี๋ยวคงวิ่งมากับแม่ดำเล็กนะคะนี่กรงดักแมวอัตโนมัติอ๋อสไปซ์มาแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ ไปมาหาแม่วิ่งมาแล้วค่ะเหลือน้องโค้กนะคะ ทุกคนดูตู้หลังนี้นะคะพอดีเพื่อนคุณครูตั๊กบริจาคให้นะคะเป็นบ้านแมวนะคะเพิ่งเอามาได้สัก หนึ่งสัปดาห์กว่าๆนะคะเอามาให้ โค้กกับสไปซ์นะคะนี่ค่ะเพราะว่าไม่สามารถเอาไว้ลงรถได้มันขวาง ขวางทางนะคะคือใหญ่มากนะคะทุกคนนี่ค่ะ เป็นที่เล่นของเด็กๆนะคะ นี่นะคะบ้านสิงหายังอยู่อยู่เลยนะคะบ้านสิงหานี่ค่ะ เดี๋ยวน้องโค้กคงวิ่งมานะคะทุกคนสไปซ์เข้ามารอแม่ลูกมามาแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ไปตามน้องโค้กก่อนนะคะ เดี๋ยวไปรออยู่นี่นะลูก เดี๋ยวแม่เรียกโค้กก่อนนะลูกนะคนเก่งแม่ไปเรียกโค้กก่อนครับครับ รออยู่นี่แป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้นะ เดี๋ยวให้เขารออยู่ที่นี่นะคะเดี๋ยวน้องโค้กกับแม่ดำเล็กคงวิ่งมานะคะ เมื่อสักครู่นี้ครูตั๊กกำลังเดินไปน้องโค้กวิ่งเข้าห้องสวนมาพอดีนะคะทุกคนนี่ค่ะกลับมาแล้วนะคะน้องโค้กกับพี่ไปรอแม่อยู่นี่นะคะแม่ตั๊กขึ้นไปเอาชามข้าวก่อนนะลูกเอาเล่นด้วยกันอยู่ตรงนี้นะคะ เข้าใจไหมลูก เอารออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวแม่พาดวงดีขึ้นบ้านไปเตรียมกับข้าวให้หนูก่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวได้กินกันนะคะเดี๋ยวรอคุณแม่ดำเล็กด้วยคิดถึงสิงหานะคะบ้านสิงหานี่ค่ะ ทางบ้านของสิงหา นี่น้องโค้ก สไป อ่ะเดี๋ยวแม่ขึ้นไปเอาชามข้าวก่อนรอรอกันอยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวแม่ไปละ เล่นอยู่นี่เล่นอยู่นี่นะคะ ค่ะทุกคนคะน้องโคกับพี่สไปก็รออยู่ในห้องของตัวเองแล้วนะคะ สมาชิกไม่ครบเลยนะคะทุกคนแล้วแก๊งแมวข้างบ้านไม่เห็นสักตัวเลยนี่ค่ะสงสัยจะกินข้าวแล้วไม่มาสักตัวเลยนะคะตัวเล็กสามสีน้องเปลือ แม่บี้ หายไปไหนหมดเอ่ย แม่ขาวค่ะ ไม่มีเลยค่ะนี่ค่ะเดี๋ยว คุณตั๊กพาชมบรรยากาศก่อนที่จะกินข้าวนะคะทุกคนพี่ก้านั่งเรียบร้อยเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะ พี่ก้านั่งเรียบร้อยเลยเดี๋ยวก้ารอก่อนนะคะรอก่อน รอก่อนนะลูก จะไม่น่ารักก็ตอนไล่กัดน้องดื้อกับน้องโกโก้เนี่ยนะคะ เอ๊ะชาเย็นเป๊ปซี่นมสดไปไหนเอ่ย มีแต่โกโก้นั่งคอยจานข้าวนะคะทุกคน สวนครูตั๊กจ้างคนมาตัดต้นไม้ขึ้นอีกแล้วนะคะหญ้ากับต้นไม้รกอีกแล้วเดี๋ยวคงได้จ้างคนมาอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะโกโก้นั่งคอยก่อนนะคะ เดี๋ยวหลังจากคุณครูตั๊กให้ข้าวเด็กๆเสร็จแล้ววันนี้ครูตั๊กก็จะออกไปที่บ้านสวนนะคะทุกคน วันนี้จะไปนอนกับพี่ลาย เพราะว่าวันนี้เพิ่งติดตั้งอินเทอร์เน็ตให้คุณพ่อกับคุณแม่ที่บ้านสวน ค่ายใหม่นะคะ เดี๋ยวจะออกไป test อินเทอร์เน็ตที่บ้านสวนด้วย เดี๋ยวครูตั๊กจะ เทข้าวให้เด็กๆก่อนนะคะตอนนี้ต้องขออนุญาตตัดคลิปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะตัดคลิปไปอีกทีหนึ่งก็คือตอนที่ไปถึงบ้านสวนแล้วเดี๋ยวจะไปดูกันซิว่าพี่ลายจะมาวิ่งมารับครูตั๊กหน้าบ้านสวนไหมนะคะ น่าจะได้ออกไปค่ำๆนะคะทุกคน รอเด็กๆมากินข้าวครบกันก่อน ค่ะทุกคนคะตอนนี้น้องดวงดีกินข้าวอยู่ในห้องเรียนเป็นลำดับที่หนึ่งนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ อ่าลำดับต่อไปนะคะนี่แม่บี้วิ่งมาเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ อ่าลำดับต่อไปพี่กล้านะคะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้ครูตั๊กเอาชามให้แม่ขาว แม่บี้แล้วก็พี่กล้านะคะแต่ว่าโกโก้ไปแย่งแม่ขาวกินด้วยนะคะ <laughs> อ่ากลุ่มโกโก้ต่อไปลูกโกโก้ไปกินกับพี่เป๊ปซี่อย่าไปแย่งแม่ขาวลูกมันคนละกลุ่มกันนี่น้องดวงดีนะคะทุกคนนี่ค่ะ อ่ากลุ่มต่อไปค่ะรับจานข้าวค่ะ พี่ก้าไม่สนใจแม่เลย <laughs> ค่ะตอนนี้ น้องเป๊ปซี่โกโก้ชาเย็นนมสดได้จานข้าวแล้วนะคะทุกคนมืดตื้อๆเลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวต่อไปคือต้องจะเอาข้าวไปให้น้องโคกับพี่สไปซ์นะคะไม่รู้ว่าแม่ดำเล็กมาคอยหรือยังเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ค่ะทุกคนคะพอดีครูตั๊กกำลังจะเอาชามข้าวไปให้น้องโคกับพี่สไปซ์คุณแม่ดำเล็กมาแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ อยู่หลังแม่ขาวนี่เองเอ้าตกใจอะไรล่ะลูกขาวอิ่มแล้วเหรอลูกหมดชามเลยเดี๋ยวแม่เติมให้นะเดี๋ยวแม่เติมให้ ไม่ค่อยถูกกันนะคะ ทุกคนต้องระวังนิดนึงนะคะ พี่ขาวกินข้าวหมดชามเลย แม่ดำเล็กเพิ่งมานะคะดำเล็กจะเป็นแมวที่ชอบอาหารเม็ดมากๆนะคะ ทุกคน ส่วนปลาทูจะกินน้อยนะคะดำเล็กไม่กินกับอ่าลูกใช่ไหม ไม่กินกับลูกสไปซ์ลูกโค้กใช่ไหมงั้นเดี๋ยวแม่ตั๊กไปหาน้องในห้องห้าก่อนนะดำเล็กกินอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนบี้อิ่มแล้วนะคะ ทุกคนอิ่มมาจากบ้านพี่ชายนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ อ้าวดวงดีไปไหนแล้วล่ะเหลือแต่จานค่ะเดี๋ยวเอาดวงดีออกมาก่อนดวงดีออกมาได้แล้วครับ ค่ะทุกคนคะแล้วสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือน้องโคกับน้องสไปซ์นะคะ ได้กินแล้วนะคะ ทุกคน แม่ดำเล็กอิ่มแล้ววิ่งตามครูตั๊กมานะคะนี่ค่ะเขาอิ่มแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้เอง อ่าเดี๋ยวแม่จะออกไปบ้านสวนนะคะ กินอยู่นี่นะลูกนะเปิดพัดลมให้เราด้วย ค่ะทุกคนคะ หลังจากที่เด็กๆอยู่ห้องเรียนกินข้าวเสร็จแล้วครูตั๊กก็ออกมาที่ บ้านสวนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้มาไวกว่าทุกๆวันนะคะ พอดีไฟครูตั๊กขาดไปสองหลอดค่อนข้างมืดนะคะ ทุกคนยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่เลย นี่พี่ลายนะคะ ทุกคนวิ่งมารับคุณครูตั๊กนะคะ เพิ่งจอดมอเตอร์ไซค์นะคะ เมื่อกี้นี่เอง ลายคะ ลาย เหงานะคะ ในทุกๆวันคุณแม่บอกว่าเวลากลางวันก็จะไปเฝ้าพ่อกับแม่นะคะ พ่อกับแม่จะดูทีวีอยู่ที่ ห้องอาหารด้านหลังนะคะ พี่ลายจะไปนั่งเฝ้าตลอดนะคะ ทุกคน เมื่อกี้คุณตั๊กขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาดีใจวิ่งตามนะคะ ส่วนข้างทางก็จะมีพี่บอดแล้วก็มีพี่แดงนะคะ วิ่งตามเมื่อสักครู่นี้แต่คุณตั๊กไม่ได้จอดถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าฝนตั้งเขามาแล้วนะคะ ก็ให้เห็นบรรยากาศยามค่ำคืนของบ้านสวนนะคะ ทุกคน นะคะ นะคะทุกคน คงคิดถึงพี่เทานะคะ ทุกคนก็จะเหงาเหงาหน่อยนะคะ เวลาคุณตั๊กมาถึงคุณตั๊กก็จะเล่นกับพี่ลายแบบนี้ทุกวันก่อนที่จะเข้าบ้านไปดูข่าวนะคะ ค่ะยังไงวันนี้คุณตั๊กกับพี่ลายก็ต้องมาส่งทุกคนให้เขานอนหลับฝันดีนะคะ นานๆจะได้ทำคลิปยาวนะคะ ช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ หลายคนอาจจะคิดถึงเด็กๆทุกๆตัวนะคะ แต่จะพยายามอัปเดตให้นะคะ ยังไงคุณตั๊กกับพี่ลายลาไปแล้วนะคะทุกคน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ